สามสิบเจ็ดเนี่ยสิบแปดปีนะเกินสิบแปดปีแต่ไม่มีสิทธิ์เลือกนะครับเพราะกฎหมายกำหนดว่าต้องเกิดก่อน ห้าหกเจ็ดมกราเนี่ยถ้านับอายุเนี่ยมันเกินสิบแปดแล้วแต่ไม่ได้ นะครับเพราะกฎหมายบอกว่าต้องเกิดก่อนวันที่สาม นะครับต้องมีชื่อก่อน วันที่สามสิบกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
ค่ะขอเรียนท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะคะก็ขอเพิ่มเติมเพียงนิดนึงนะคะว่า
กรกฎาคมนะครับ สำหรับ ก็โดยเหตุที่ท่าน สุชินท่านประธานกรรมการ เลือกตั้งของประจำอบจตรังเนี่ยในในตรังนี่มีสามสิบคนก็แบ่งเป็นตามอำเภอไปก็มีปรากฏว่าในในในภายในเดือนมีนาก็ประกาศเมื่อยี่สิบเก้ามีนา ห้าห้า การตรงนี้มันก็เลยล่วงเลยมาจนถึงปัจจุบัน นะครับแล้วปรากฏว่าเมื่อเอาจำนวนเนี่ย
ความจำเป็นเร่งด่วนอันใดที่จะต้องมีการเลือกตั้งนายกก่อนที่สำคัญครับท่านประธานยังไม่ได้แถลงเลยว่างบประมาณแต่ละครั้งที่ต้องใช้เป็นเงินกี่สิบล้าน สองครั้งคูณสองเข้าไปเงินใครครับ ผมคิดว่าตรงนี้มันไม่น่าจะมีความจำเป็นเร่งด่วนถึงขนาดจะต้องเลือกตั้งนายกอบจก่อนครับ
มีปัญหาอุปสรรคในเกินการระยะเวลาหนึ่งต้องรอในเรื่องของที่กล่าวมาจำนวนประชากรที่สำนักทะเบียนต้องประกาศ แล้วประการที่สองเนี่ย ในเรื่องของ ในประการที่สองในเรื่องของอุปสรรคคือเมื่อแบ่งเสร็จแล้วเนี่ยพอข้อมูลเนี่ยกกตเพิ่งประชุมวันที่สิบเก้าแต่ข้อมูลเมื่อวันที่สิบสามมิถุนาเนี่ย เราไม่เรียบร้อย
ผมท้าให้ท่านเอารายงานการประชุมกกตครับ อาจจะไม่มีสักคนเดียวที่พูดถึงประเด็นความคุ้มค่าของการใช้งบประมาณ ถ้ามีแถลงออกมาเลยครับผมจะขอโทษท่าน แต่วันนี้ผมในฐานะคนตรังนะ แม้ว่าผมจะไม่ได้เป็นสอบจก็จริงแต่ผมก็จะติดตามการทำงานของอบจในเรื่องของการใช้งบไม่คุ้มค่านี้ตลอดเลยผมจึงเรียกร้องนะครับว่าให้กกตทบทวน เลื่อนออกไปอีก สองสาม เดือนเนี่ยผมว่าชาวตรังก็จะดีใจมากเลย
อยากได้สื่อมวลชนมากกว่านี้หน่อย
เดี๋ยวทราบผลบ่ายโมงเลยใช่ไหม อันนี้มันอำนาจ
อยากได้สื่อมวลชนมากกว่านี้หน่อยฮะ
มาเลย
เดี๋ยวพี่ไม่ได้ภาพดีเด้
พี่วานิชว่าเลือกดีแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวผมสอนเอง
ต้องโทษ